สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ กับลูกอีสานแชนแนลครับ สวัสดีแฟนๆ ของลูกอีสานแชนแนล มื้อนี้ยังอยู่ในคลิปของการเก็บเห็ดเผาะอยู่เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้ามาเก็บเห็ดเผาะอีกแล้วนะครับ ก็มาปุ๊บก็เห็นกองกันอ้อเยาะจั่งซี้แหละครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ดอกเห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ ดอกพอแกงเลยครับพี่น้อง หลายแฮงเนาะ นี่แหละครับ อุปกรณ์ของเฮาก็เป็นซ้อนนี่แหละครับ นี่ ซ้อนเอาไว้ถ้าเคลียร์ครับพี่น้อง โอ้ มายามใดกะบ่เฮ็ดให้ผิดหวังเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็ดเผาะกำลังขึ้นนะครับ กำลังขึ้นหลายครับ เดี๋ยวกองไว้ก่อนนะครับพี่น้อง หมุนกล้องอาจสิมึนหัวแหน่จักหน่อยเด้อครับ นี่นะครับพี่น้อง เห็ดเผาะป่า เห็ดเผาะหนังนะครับ นี่แหละครับ ทึ่งตื่นเต้นนะครับ เห็นมันออกหลายก็ตื่นเต้นครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ โอ้ย ขึ้นคักขึ้นแน่แท้พี่น้องครับ ขึ้นครับ นี่ครับ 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 ขึ้นหลายเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่มาผู้เดียวพร้อมนะครับ เอาซ้อนมาก็ได้ขูดจกเอาโลดนะครับ ครับ โอ้ย เบิ่งดอกเห็ดนะครับ ดอกเขาสมบูรณ์แฮงเนาะครับเนาะ นี่ครับ เห็ดเผาะหนัง เห็ดเผาะป่ากินได้เลยครับ คันไปอยู่ตลาดเนาะครับ คันไปอยู่ตลาดนี่เขาก็สิรมยาเนาะครับเนาะ รมยามันอันตรายครับ รมยามันอันตราย กินไปแล้วก็ส่งผลบ่ดีต่อร่างกายเนาะครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับ สุดยอดอีหลีนะครับ นี่แหละครับ ธรรมชาติเพิ่นรังสรรค์มาให้แล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็สิหาเบิ่งอีกก่อนครับ หาเบิ่งอีกเรื่อยๆ นะครับ ก็สิพยายามบ่หมุนกล้องเนาะ เดี๋ยวพี่น้องว่ามึนหัวนะครับเนาะ ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เห็นอีกแล้ว นี่แหละครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ มักสิอยู่ตามเปลือกไม้นะครับเนาะ เปลือกไม้คลุมไว้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆ น่าจะมีอีกหลายครับ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ ก็หามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเนาะ ก็ได้พอแกงอยู่ครับพี่น้อง ได้พอแกงอยู่ครับมื้อนี้ ก็เป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้สั้นๆ ส่ำนี้แล้วเนาะครับเนาะ เอาไว้สั้นๆ ส่ำนี้แหละ ก็ขอขอบคุณครับสำหรับการติดตามของพี่น้องเนาะครับเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามและให้กำลังใจกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยครับเด้อ นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีก่อนครับ